มาพี่น้องปลาตัวบักใหญ่ <laughs> มันก็สิมาห่อเนาะเมี่ยงอ่ะเออเอิ้นเมี่ยงได้บ้านเราก็เอิ้นเมี่ยงอะเมี่ยงปลานิลใส่อันหอมป้อมผักนางเลิศมักผักหยังก็ใส่ได้พี่น้องหอมบัวอ๋อ <laughs> ลืมข้าวปุ้นจะมันกินยากกินซ่าเนาะคือหลายอย่างแท้ <laughs> นี่แล้วมันก็ต้องกินแบบนี้พี่น้องรวมกันมาจั่งแซ่บเนื้อปลาสดๆเลยน้ำจิ้มอันนี้อืมไว้คำนี่คำใหญ่บ่นี่เอาเพื่อพี่เพื่อน้องเนาะคำนี่อ่ะพี่น้องอ้ำอืม <laughs> อืมแซ่บผักต้องหลายๆไม่รู้ปลาก็หวานหวานพี่น้องเว้ยเกือบโลปลาตัวนี้มาพี่น้องใครจะเผาก็ได้นึ่งก็ได้เนาะแล้วแต่เลยแซ่บคือกัน